คืน
นี่นะคะอำเภอสังคม มาชิลริมโขง ที่เที่ยวสังคมเยอะมากทุกคน น้ำตกธารทองธารทิพย์ภูห้วยอีสัน อะไรอะแสนพันโขด โอเยอะ
ภูบักใด
โอ้
เยอะมาก
คือคือเป็นอำเภอที่แบบที่เที่ยวเยอะนะถ้ำเพียงดินกับ วัดผาตักเสื้อ
ผาตากเสื้อ
คือเลิศแล้วอ่ะ มา มาเก็บให้ครบ
เก็บให้ครบจบที่หนองคาย
จันผาโฮมสเตย์ที่พักริมโขงของอำเภอสังคมนะคะ ไปดูบรรยากาศกัน บรรยากาศดีมากอ่ะ นี่นะคะที่พักจะมีเป็นแบบเต็นท์ด้วยนะคะ นี่วิวริมโขง ข้างหน้าเราก็จะเป็น ฝั่งลาว นี่ที่พักกระโจมนะคะ วันนี้เราสั่งหมูกระทะด้วยราคา สองร้อยห้าสิบ บาท นี่นะคะเราเลือกที่พักแบบนี้เนาะเป็นบ้าน ราคา หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ นี่ดูสิอากาศยามเย็นตอนนี้ประมาณหกโมงสิบนาที โอ้ยมันดีมากอ่ะ เราชอบอำเภอสังคมมากเพราะว่าพอขับเข้ามามันได้บรรยากาศชุ่มชื่นเลยอ่ะ เดี๋ยวเราเดินลงไปลงเล่นตรงนู้นกัน แช่น้ำโขงกัน อ๋อขออวดบรรยากาศหน่อยสวยจริง เอาค่ะ เพื่อภาพที่สวยงาม ไปค่ะ บรรยากาศวิวโขงยามค่ำคืนนะคะ ที่นี่ก็จะออกเป็นสไตล์แคมปิ้งหน่อยเนาะ น่ารัก โหยระวังไฟ นี่มาเป็นเซตๆนะคะ แล้วเราก็มาจัดเอง หมูกระทะริมแม่น้ำโขงยามค่ำคืน บรรยากาศยามเช้า มีหมอกเบาๆ นี่นะคะ พี่คนที่จะพาเราไปเที่ยว ไปแล้ว
อันนี้ร่องน้ำลึกครับ ขาของเราผ่าน
อ๋อ นี่คือร่องน้ำลึกนะคะ
ถ้าเห็นอันนี้ก็แสดงว่าร่องน้ำลึก เรือมันจะไปตามนี้แหละครับ
อ๋อ
แค่นี้ลงเลยใช่
จุดแรกนะคะที่พี่เขาพาลงมาก็คือเกาะกลางน้ำนะคะ นี่บรรยากาศนะคะ ธรรมชาติมาก บางจุดแบบน้ำเชี่ยวมากอ่ะ ดูดิ มีที่พักตรงนี้ด้วย บ้านน่ารักมากเลย โอ้ยไอเดียดีดี นี่นะคะ จุดที่สอง พันโขดแสนไคร้ เหมือนมีแกรนด์แคนยอนอยู่บนกลางน้ำโขงอ่ะ นี่นะคะ จุดตรงนี้คือทางขึ้น แต่เดินสำรวจได้ค่ะ สวยอ่ะ หินมันเป็นแบบชั้นๆน่ะ นี่นะคะ พันโขดแสนไคร้มุมบน น้ำเชี่ยวมาก สวยมากเลย คือหินมันแปลกตามากค่ะทุกคน มันจะมีมุมถ่ายรูปเยอะมากๆ เราใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงนะคะในทางไปน้ำตกธารทิพย์นะคะ ประมาณสามกิโลจากเส้นทางหลักเนาะ ไม่แน่ใจว่าจะมีน้ำหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูด้วยกัน ถึงแล้วนะคะ น้ำตกธารทิพย์เดินไปประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะคะ เนี่ยเหมือนมีกำลังก่อสร้างอะไรด้วย ก็ไม่ไกลจากจันผาโฮมสเตย์นะคะ ประมาณสี่กิโล พี่ก็บอกว่าเดินไปได้ช่วงนี้ยังพอมีน้ำอยู่ เล่นน้ำได้นี่นะคะ บันไดที่เราเดินขึ้นมานะคะ โน่นตาดหนึ่งที่เราเดินขึ้นมา มาถึงแล้ววัดผาตากเสื้อ อันนี้เป็นจุดชมวิวแรก
จุดชมวิวไม่ใช่
อึบอึบ โอ้ย เป็นจุดชมวิวที่สวยจริงๆ วิวแม่น้ำโขงและฝั่งลาว นี่กุฏิ ดูบรรยากาศจากตรงนี้แล้วกัน ทางลง โอ้ เป็นถ้ำ ข้างล่าง เดี๋ยวเราจะไปสกายวอล์กกันนะคะ จุดชมวิวเมื่อกี้ก็ว่าสวยแล้วเนาะ เสียวไหม เสียว <laughs> แต่ก็ไม่ได้เสียวมากเพราะว่ามันเห็นพุ่มไม้อะไรอยู่ ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่ามัน วูบ
ต้นไผ่ที่นี่สวย
อันนี้เรามาดู แผนที่ ภายในถ้ำ ดินเพียงนะคะ ห้องโถงทางเข้าห้องหีบศพ ห้องเจดีย์ ห้องธิดานาคราช โห มีแปดห้องนะคะ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่พาเราเข้าไปในถ้ำนะคะ ต้องถอดรองเท้าก่อนเข้าไปในถ้ำด้วย สามารถเติมบุญออนไลน์ได้ด้วยนะคะ
เดี๋ยวประมาณห้านาทีได้ไหมคะเพราะว่าเผื่อเผื่อมีลงมาสมทบอะค่ะ
อ๋อค่ะ
ถ้าครบ
อืม เขาเรียกอะไรนะคะ
หินศิลาครค่ะ
หินศิลาพร คือถ้าทุบมาจะเจอ
เพชรพญานาค
เพชรพญานาค
หรือว่าวัดราชธาตุเพชรนาค่ะ
อืม บูชาเท่าไหร่เหรอคะ
บูชาตอนนี้ทางวัดมีเช่าบูชาสองร้อยแล้วก็สามร้อยบาทค่ะ
อืม
สำหรับรายได้ก็นี่ค่ะสร้างหอปู่ย่าตรงนี้ใหม่นะคะ ว่าเจ้าอาวาสท่านเพิ่งจะก่อสร้างหอระฆังเสร็จไปนะคะ
อืม อืม ถ้าทุบมาแล้วเจอนี่โชคดีมากเลยเนาะ เสียงจักจั่นเพียบ
ก็จะได้เป็นส่วนตรงนี้ครับ เราจะได้ย่อตัวตามนิดนึงนะครับ
ผู้นำตัวใหญ่อยู่นี่ต่างหาก แต่ให้เสียงน้ำ
เย็นมากเลยพี่
เหนื่อยไหมครับ
นิดนึงค่ะ
ไม่เหนื่อยครับผมหายใจแรงนิดนึง
ครับ อ๋อ
ใช่หายใจแรงนิดนึง
เหนื่อย อ่าไม่ทราบว่าครั้งแรกนี่เคยลงมาหรือยังครับผม
โอ้นานแล้วครับผม นานครับนานเลยฮะทุกอย่างเปลี่ยนไปครับผม ไฟเฟยพวกนี้ยังไม่มี
นะครับผมก็จะได้ไปส่วนตรงนี้ครับเดี๋ยวเรียนเชิญทุกท่านนะครับผมมาทานตรงนี้ก่อนได้นะครับ
อ๋อมีอุโมงค์
ถือว่าตรงนี้นะครับก็จะได้เป็นเสาศาลาพันห้องนะครับ ก็สังเกตดูด้านข้างทุกท่านนะครับ ผมก็จะได้เปรียบเหมือนเสาศาลานะครับ ก็
ระวัง
ลืม สวยจังเลยอ่ะ โอ้ยเป็นรูลึกไปถึงนู่นเลยอ่ะ
สามเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมก็จะได้เป็นโซนตรงนี้นะครับ ก็จะได้เป็นห้องแม่ย่าเกศาลานั่นเองนะครับ ก็สังเกตดูแท่นแรกตรงนี้นะครับ ผมแท่นแรกตรงนี้นะครับ ก็จะได้เป็นความเชื่อนะครับ ผมว่าจะได้เป็นแท่นหีบศพของแม่ย่าเกศาลานะครับ หรือว่าเปรียบเสมือนสังขารของแม่ย่านั่นเองนะครับ ก็สามารถนำมือทั้งสองข้างทุกท่านนะครับ แต่สัมผัสนะครับ
อย่าทิ้งฉัน
เขาเขาก็จะจัด
เบาหน่อยไม่มีใครสนใจนางเลย
มันติดก้น <laughs> ต้องนอนจริงๆด้วย
หมดสวยเลยตอนนี้ มาหัวแตกอีกดูท่า
โอเค
บอกแล้วอย่ากินเยอะอย่ากินเยอะบอกแล้วอย่ากินเยอะ
ใครพากินก็ไม่รู้ สุดยอด adventure จริงๆอ่ะ นี่ถ้าไม่มุดนี่สนุกนะเอาจริง
นี่ปวดขาเดินมาก็จะตายแล้ว ไอ้ภาพเล่าเรื่องฮะไอ้ภาพเล่าเรื่องฮะ
ไปไปเร็วมากบอกว่า ไปต่อไม่รอแล้วนะ โอ้ข้างในสวยมาก น้ำเย็นชื่นใจ จะบอกว่าถ้าไม่มีน้ำนี่ อาจจะแบบ
อ่ะ คงพอแล้วนะเห็นแต่ตูดแล้วตอนนี้ <laughs> คงพอแล้วนะ รีบถ่ายเร็วๆเร็วๆจะถึงแล้วเร็วๆเร็ว
เรา เดินออกมาจากถ้ำ พญานาคแล้วนะคะ ก็ได้ความตื่นเต้นเนี่ยค่ะ แปลกตาดี ข้างในเย็นแล้วก็มุดคดเคี้ยวอยู่เหมือนกัน อ้วนๆหน่อยก็ บางจุดก็อาจจะไปไม่ได้นะคะ เรามาที่วัดหินหมากเป้งนะคะ ที่นี่พื้นที่ใหญ่มากๆ มีหลายโซนนะคะ แต่บางที่ก็จะเป็นที่ของสงฆ์นะคะ เข้าไปไม่ได้ ที่วัดหินหมากเป้งมีสกายวอล์กเล็กๆตรงนี้ด้วยนะคะ สูงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย มองออกไหม มองไม่ออก หินก้อนที่สองนะคะ ถึงแล้วนะคะ วัดพระธาตุบังพวน นี่นะคะ การกินที่ถูกต้องนะคะ ต้องกินกับ ปาท่องโก๋
กินเข้าไป
จุ่มลงไปเลย
จุ่มใหญ่ไปหน่อย
คืนนี้เราพักที่หนองคายนะคะ ห้องพักราคา หกร้อย บาท เตียงคู่ ห้องน้ำก็โอเคค่ะ มี ยาสระผมครีมอาบน้ำมีอ่างล้างหน้า ซึ่งจะต่างจากที่สังคมกับหนองบัวที่ไม่มีอะไร
หูเดือดปุดๆเลย ไฟ
นี่ผ้าผ้าไหมลาวนะคะ ราคาถูกมาก พร้อมใส่นะคะ เพราะเขาเย็บให้แล้ว แค่หนึ่งร้อยบาท มีแบบตะขอ กับแบบผูกเอว อาหารเวียดนาม อันนี้ขนมอะไรนะคะ
ขนมปังครับ
ขนมปัง
เป็นอาหารเวียดนามหมดนะของแท้ดั้งเดิม
นี่นะคะกระยอทอดนะคะ แต่ที่ที่กรุงเทพก็จะเรียกว่าปอเปี๊ยะทอดเนาะ อร่อย สามสิบบาทเอง นี่คือพระธาตุหล้าหนองนะคะ ก็จะอยู่ใกล้ๆกับพระธาตุกลางน้ำนะคะ ที่นี่มีบริการพาไปไหว้พระธาตุกลางน้ำด้วยบริค่าบริการประมาณ สองร้อย บาท แวะมาชมวิวที่สะพานข้ามแม่น้ำไทยลาว